อินเวอร์เตอร์ที่เจอในตลาดบ่อยสุดและพังง่ายที่สุด <laughs> ไปดูกันค่ะวันนี้นะคะตรงนี้จะมาปิดงานค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมอินเวอร์เตอร์นะคะ แน่นอนว่าอันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์รุ่นฮิตรุ่นฮอตนะ ในตลาดเราจะเห็นอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้เยอะมากนะคะ
อันนี้จะเป็นวิธีวัด
ก็ พอได้รับแล้วเนี่ย เราต้องเอาไอตัว MOSFET ฝั่ง ดี ซี นะคะ เพราะว่าลูกค้าได้เขียน
ลองเอา
มาเรียบร้อยนะว่าฝั่ง ดี ซี มีปัญหาค่ะ
อันนี้คือตัวที่เสีย พี่พี่เห็นไหม มันจะมีละลายตรงนี้ มีความผิดปกติตรงนี้ มันเหมือนแบบว่า ตรงบริเวณนี้มันละลายเนาะ อืม โอเค ปรับมิเตอร์นะคะ ไปยังไดโอดเนาะ ไดโอดนะคะ เนาะ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ๆดูตรงมิเตอร์นะ ถ้าเกิดมิเตอร์เสียจะมีเสียงดังตี๊ดยาวๆนะคะ ตี๊ดเลยนะ โอเค ไปกัน แบบนี้นะคะ อันนี้คือเขาเสียแล้วนะคะ ใช้งานไม่ได้นะคะ ต้องทิ้ง อ่ะ มาดูตัวต่อไป เราวัดทีละตัวเลยนะคะ ตัวที่สองค่ะ ตัวนี้ก็เสียเนาะ เห็นไหม นะคะ อ่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวที่สามค่ะ อันนี้ขึ้นนะ ห้าร้อยสิบห้านะคะ ช็อตหนึ่งที จะมาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด อันนี้ก็ถือว่าดีนะ แต่ว่าค่าจะหย่อนไปหน่อย ถ้าอยากรู้ว่าค่าหย่อนยังไงนะคะ ให้เอาตัวที่เป็นตัว ที่ดีอยู่มาวัดนะคะ ตัวนี้เสียนะคะ อ่ะ อันนี้ดี นะคะ อ่ะ ต่อไป อันนี้ดี ดีในที่นี้นะคะ หมายถึงว่าเขายังสามารถทำงานได้ แต่ค่าเขาอาจจะยืดไปแล้วนะคะเนาะ การยืดค่าเนี่ยมันไม่ดีอย่างหนึ่ง เพราะว่า เอ่อ เมื่อเราใส่ลงไปในวงจรแล้วเนี่ย มันอาจจะทำให้ เอ่อ คือมันอาจจะเสียแค่สามตัวก็จริงอะแต่ไอ้สี่ตัวเนี้ยก็ไม่ควรที่จะลงบอร์ดไปแล้วนะคะ เพราะว่าค่าเขาไม่คงที่แล้ว ดังนั้นควรจะเปลี่ยนยกชุดค่ะ
โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำตัว ไอ อาร์ เอฟ สามสองศูนย์ห้า นะคะ ตัวนี้ก็จะต้องเอาตัวใหม่มานะคะ ตรงนี้มีอยู่ที่ร้าน สี่ ตัว ก็เลยเอาลองก่อนนะคะ ลองก่อนโดยการใส่ลงไปนะคะ โอเค หลังจากนั้นก็ต่อ power supply ดี ซี ค่ะ สิบสอง โวลต์เนาะ แล้วก็เปิดค่ะ พัดลมทำงานดีนะคะ แล้วก็ไฟสถานะขึ้นไฟเขียวค่ะ อ่ะ จากนี้น้องนี้จะมาวัดไฟ ดี ซี นะคะ จาก คาปานะคะ ที่เป็นตัว สามร้อย โวลต์เนาะ ว่าเขาขึ้นไหมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ปรับมิเตอร์ไปยัง A อ่ะ ดี ซี นะคะ ขอโทษค่ะ ไปยัง ดี ซี นะ แล้วก็จิ้มไป ตรงบริเวณ capa นะคะ ตรงนี้ อ่ะสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ เหตุผลว่าทำไมถึงขึ้นแค่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะ เพราะว่าน้องนี้เอาไฟเข้า สิบเอ็ดจุดห้า โวลต์นะคะ มันก็เลยยังไม่เต็มที่นะคะ ตัวนี้ก็จะเอาวัด เอ ซี อย่าลืมนะ อย่าลืมเปลี่ยนมิเตอร์ อย่าลืมปรับย่านด้วยนะคะ เป็นย่านของ เอ ซี นะคะ ขึ้นมาเป็น สองร้อยสามสิบ โวลต์ ตัวนี้สามารถใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอเพียงแค่ประกอบแล้วก็รออ่าอะไรมาค่ะ ตัวนี้น้องคิด สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ สามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนที่อยากส่งซ่อมก็ได้เลยนะคะ อย่าลืมทักน้องมาด้วย อ้าว อันนี้คืออะไรมืดเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ ทำไมมืดอ่ะ เอ้า โซลาร์เซลล์อมก๋อยนะคะพี่ๆ บ๊ายบาย